กันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีเกียแฟนเกมเมอร์นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำรถพ่วงวันนี้ก็จะมาทำรถถังนะครับรถถังแบบง่ายๆนะครับ เนี่ยจะแค่ต่อล้อนะครับ ต่อล้อมาประมาณสัก1 2 3 4 5แล้วก็6นะครับ โฆษณา ผมมีช่องเพื่อนผม เพื่อนผมมีช่องเลยมันชื่อว่าตั้งชื่อว่าช่องซีซ่าจอมสนนะ เก็บชื่อไปลอกเลียนแบบพี่ซีซ่ามาหรือเปล่าว่าไม่รู้ โอเคเอาเหล็กยาวมานะครับ โอเคปั๊บ โอเค โอเค ปั๊บโอเค โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี้โอเค ให้ทุกคน แล้วก็ทดสอบเพราะว่าก็ทดสอบก่อนนะว่ามันดึงไหมดึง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 โอเคดึงแล้วโอเค อย่างต่อไปเราก็จะต้องเอากระจกมาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะ ทำให้มันเป็นตัวดันแล้วเวลามันแตกมันก็จะได้เหมือนของจริงนะครับ แต่ว่าเราจะต้องปรับไซส์มันด้วย โอเค ครับประมาณนี้นะ โอเคใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะเป็นตัวกระแทกที่ดีนะครับ ผมรอบนี้ผมจะทำเป็นรถถัง ที่มันเป็นแบบ รถถังใน EP ที่มันแบบที่มันสู้กับ รถถังตัวที่มันเป็นมีดยาวอะ ที่มันเป็นคนอะไอตัวนั้นแหละผมจะทำเป็นรถถังตัวนั้น ที่มันแบบอ้าปากมันก็เว้ยจุ๊บเปิดป่าเดียวได้อะ วันนี้ก็เพิ่งจะกลับมาจากโรงเรียนนะ ทุกคน แล้วเราก็จะต้องติดปืน เอาไว้นะครับ ติดเข้าไปนะครับ ติดตรงนี้เลย แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับว่ามันได้ไหม แม่ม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 โอเค ที่น่ารู้อยู่มีอ้อยอ้อยอ้อย โอ้ย เพลงมัว ติดปืนกลเข้าไป แต่ยาวไปไหน แม่ ตู้ เยสไน ครับประมาณนี้ โอเค ปังปังปัง แล้วก็ติดตัวนี้เข้าไปนะครับ ออกมาจากท่อปลายยาวเลยทุกคน ใช่ อ่ะ เออควันดำควันดำ โอเค โอเคทดสอบได้แล้วก็โอเค ทดสอบได้แล้วก็มาเราก็มาติดฟันเหมือนกัน ผมใช้เป็นแบบนี้แทนนะครับ โอเคประมาณนี้ โอเค แค่นี้เราก็ต้องซีฟมันนะครับ ตั้งชื่อมั่วๆเลยนะครับตั้งชื่อมั่วๆเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะต้องมาทำแบบนี้เงี้ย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 โดนกินเนี่ย ปั๊บ น่ารักจังทำไมยังไม่เปิดยังไม่บอก เอ้ยยกล้อยกล้อยกล้อโอเค เฮลิคอปเตอร์โอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำแบบนี้ผมลืมนะครับไม่เป็นไร มาปรับเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะ ตื่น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 เพลงที่ช่องซีซ่าจอมสดใส เพลงที่เพื่อนผมใส่ ในคลิปที่มันแบบเพลงแบบตื่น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 ปัง มีปืนกลอัดใส่ แล้วก็ปะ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  โอเคปะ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  แล้วก็ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราสตาร์ทได้ บ้าน นี่ครับประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วหลุดไปแล้ววันที่เรียบร้อย ฝากไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ อย่ารถบุกไปจ้ารถบุกไป ล้อหลุด ล้อหลุดมัน ทำไมล้อมันไม่หลุด หลุดละ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์ เอาไปไหนแล้ววะ เอาซากเครื่องบินมาตกถึงที่นี่ แปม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 แมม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  ปับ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 ไปนอกกระแตกระแตต้องทำไปเจอ มองมองกงมีน้ำมีสินมวยกน มอสมองกงมีสมัยสินมวยตน โห